ข้ามถนนตรงนี้ไปเร็ว สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่ที่โบ๊เบ๊เนาะเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศโบ๊เบ๊กลางคืนไม่ได้มานานแล้ว หาซื้อเสื้อผ้าดีกว่า อืม อืม โบ๊เบ๊กลางคืนเนาะมาได้ตั้งแต่ตีตีสองตีสามอะเนาะ
ใช่
ถึงประมาณเช้าเช้าหกโมง ก็เดินไปเรื่อย
อยู่แล้วทำแล้วใส่ถุงอยู่ในถุงแล้ว
ๆคนก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนเนาะเงียบๆเนาะ ซื้อเสื้อไหมวันนี้
โอ้โห
คราวที่แล้วได้เสื้อเชิ้ตไปเต็มเลย
เออ จะดีเหรอ
คราวนี้ก็เป็นเสื้อยืดบ้างหกสิบบาทเอง เสื้อผ้าเด็ก
ราคาส่งมาถูก
เออ
อุ้ย เสื้อน่ารัก
<laughs> ตาแบ๊ว ชุดเซ็ต
เออ
เขาส่งสามชุด เออ อืม ดีงาม ร้านคุณป้า เสื้อยืด
หนูอะไรจ้าหกสิบห้าบาทจ้า
หกสิบห้าบาท
เลือกดูได้นะคะ
ส่ง สามตัว อ๋อ หกสิบห้า บรรยากาศ
จะได้ แปด
มีตัวสั้นตัวยาวให้
ขายถูกนะ
เนาะ
ใช่
เลือก หยิบไปหรอ
น่าจะเป็นราคาสามตัว
มีหลายสีนะ
เสื้อผ้าเด็ก
ตัวเดียวน่าจะเยอะ
ส่วนใหญ่ก็ส่ง อืม
เสื้อเด็ก
ส่งเอเลือกได้นะคะ ดูก่อนจ้า
ใจใหญ่
ส่งสามตัวค้าแบบได้นะคะ
อืม อืม
ซ้าย
ช้าง
อะไรนะ เรียกว่าเสื้ออะไรนะเสื้อมองศัตรู
<laughs>
เออมองศัตรู
ของกิน
เมื่อก่อนชอบใส่นะใส่กัน
นอน ชุดนอนของเด็ก <laughs> ใกล้ถึงแล้ว
เออ เฮ้ย
ช้างถึง
เสื้อผ้า
เราไม่แน่ใจว่าตรงซอยโบ๊เบ๊ทาวเวอร์มีของขายไหม รู้สึกก็จะมีเดี๋ยวเดินเข้าไปดู
อ๋อ เออคิดสภาพดิ
สวย
ซื้อชุดช้างใช่ป่ะแล้วไปสุรินทร์
ไปทำไมสุรินทร์
ไปขี่ช้าง
นี่เจเจ โอ้ยสวยอยู่นะ
อืมสวยอยู่
ลายสวย
สีเขาสวย
เอาไง ห้าสิบบาท อันนี้สามตัวร้อยบ็อกเซอร์
อืมก็สามตัวร้อยอ่ะ
เออ
โอเคโอเคช้ามาจะบอกให้
ข้ามฝั่งนู้นดีกว่า จะเดินข้ามสะพานไปตรงนู้น มัสยิดมหานาค เออ ไอ้คือคืนแต่เช้า เสื้อยงเสื้อยืดนะจ๊ะคอโปโลก็มีเสื้อกีฬา เออ
เกงเด็ก
ส่งสองร้อยตัวเดียวสองร้อยยี่สิบเกงเด็ก ขายาว
สองร้อยยี่ ส่ง
เขาก็เก็บประมาณหกโมงแหละเนาะ
อ๋อ
เนี่ย
ถ้าเกิดเขาขายส่งอย่างเงี้ยเราต้องรอรับตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็โยนมาให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เขาไปส่งที่บ้านเขาขายส่ง
อ๋อ
เราไม่ต้องหิ้วไปเอง
เฮ้ย
อะไร
<laughs>
ไอ้ เสื้อผ้าเด็ก เราเดินเร็วมากเลยแป๊บเดียวมาถึงนี่แล้ว คนดูดูทันหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่ทันอย่าว่ากันนะ เช้ามืดอยู่ คลองมหานาคข้ามสะพานให้ดูฝั่งนู้น
ถ้าเดินเร็วไปบอกได้นะเดี๋ยวเรากลับมาไทย
<laughs> โอ้ ทางด้านในนี้ยังไม่เปิดเลยยัง นี่เป็นตลาดตอนเช้าเนาะ
อ๋อข้างล่างคือมันไม่มี
ยังไม่ตื่นกัน <laughs> แต่ก็มีมาบ้างนะเออหลอมแหลม
ตื่น
โบ๊เบ๊กลางคืนก็ไม่กลางคืนหรอกจะเช้าแล้ว
เออ
จริงๆจะมาถ่ายตีสองตีสามไงแต่ไม่ตื่นไง <laughs>
เออ
มีของอยู่ ราคาหกสิบห้า เก้าสิบ จริงๆถ้าเรามาช่วงนี้มันช่วงตีห้าแล้วใช่ไหมมันไม่ต้องเรียกตลาดกลางคืนนะเรียกตลาดเช้าก็ได้นะ
ตลาดเช้ามืดอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
สรุปแล้วมันเช้าหรือมันมืด
เออก็เช้าอยู่แล้วก็มืดด้วย
อ๋อก็เลยเรียกว่าเช้ามืด
โอ้ในซอยนี้มาแล้ว
เฮ้ยจริง เอาไว้ไป
ฝั่งนู้นก็มีบ้างแล้วหลอมแหลมแล้วนะเปิดกันบ้างแล้ว
มีบ้านแบบนี้
ก็ขายของอยู่ในบ้านไม่ต้องไปไหน ใกล้จะถึงละซอยโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ เดี๋ยวจะพาไปดู รู้สึกมันจะมีของขายอะข้างในอะ เพราะเราก็ไม่ได้มานานแล้วเนอะกลางคืน
เวลาเนี่ยนะ
เออ อ๋อ มัดย้อมเสื้อยืด
ก่อนได้นะครับแปดสิบบาท
สว อะไรนี่ เออ มีของขายอยู่ เดี๋ยวไปเข้าซอยตรงนู้นนะ เอ้ย น้องข้ามทางม้าลาย
น้องฉลาดอ่ะ
<laughs> เก่งจังเลย
มีมองซ้ายมองขวาด้วยนะ
เออ <laughs>
รู้เรื่องว่าต้องข้ามทางมาละ
เปิดแล้ว ตามตึกเปิดเช้าเหมือนกันนะเนี่ย ข้างในตลาดส้ม
แขนยาว
พามาดูบรรยากาศเนาะ อ้าว นี่ไงซอยโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ เราเข้าไปดูข้างในนะว่ามีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ถ้าไม่มีก็โบเบนะ
ไม่มีก็อย่าว่ากันเลย เฮ้ยกางเกงบอล เคยมาซื้อนี่หว่าร้านนี้
ห้าสิบเจ็ดใช่ แถวนี้แหละ
ก่อนนะครับ
<laughs>
ตัวละยี่สิบเอง
โบ๊เบ๊ทาวเวอร์
ตรงนี้
นั่นไงเห็นไหม Thank you สแล็ก
กางเกงทำงาน
นู่นนู่น หน้าโบ๊เบ๊ทาวเวอร์
เนี่ยล้มหมดเลย
แรงมากอ่ะ ในห้องกระจุยหมดเลย
นี่ไง
เออ
พ่อค้าแม่ค้าเขาคุยกันฝนตกหนักเมื่อคืน
หนักจริง
เขาบอกกระจุยหมดเลย <chuckles>
กระจุยกระจาย
นี่วันนี้ก็เลยจะเงียบๆหน่อยเพราะฝนตก ถนนยังเปียกอยู่เลย นี่นะคะที่เราพูดว่าจะพามาดู
โอ้ย เสื้อฮาวะใช่เหรอ เฮ้ย
เข้าห้องไหนก่อน เข้าห้องใน เข้าไหม
หรือว่าในไหนอะในนี้ เวลานี้เยอะนะ
เออเฉยๆ
กล่องยางพาราน่ะเมื่อคืนมันโดน
เข้าซอยดีกว่า ตรงนู้นก็มีนะ
โอ้ย สองตัวร้อยห้าสิบ
เอาวะล่ะ
จริงดิ
ถูกมาก มีลายเสือด้วย นี่ข้างในลายสวย
อืม
เสื้อเด็ก
ราคาหลักร้อยหมดเลยนะ
ก่อนได้นะคะ
น่าจะ กำลัง
กำลังเก็บ
เก็บนะ
เกงยีน
เฮ้ย มีผู้หญิงสวย
ขาบงขาบาน
ขาบงไปเลย
<chuckles>
อืมเท่
เพื่อเธอ
นี่ก็สวยโอ้
จะบอกว่า
อดใจไว้อดใจไว้
บอกว่าซอยนี้ก็ต้องเช้าๆหน่อยนะเพราะไหนสว่างนี่เขาก็เก็บร้านกันแล้ว
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว อ้าว
อ้าวอันนี้เพิ่งเอามาแขวนล่ะ
อืม น่าจะ ทางนี้รถไม่เข้าไม่ออก อืม น่าจะเพิ่งมาตั้งเหรอ น่าจะ เพิ่งตั้ง
เออ จริงเหรอ
อืม อย่างนี้เสื้อเชิ้ตเยอะเลย
อืม เออซอยนี้เชิ้ตเยอะ
อันนี้ก็สวย
กางเกง นี่ไงเขาไปแล้วน่ะ
ป้ายไม่มีเลย
อะไรเขาไปหรือเขาเพิ่งมา
เขาย้ายที่ เขาก็เขียนเข้าที่
จริงเหรอ
อืม เรื่องเอาของรวมกันแล้ว ย่องเย่เลย
อืม กางเกงยีน
อ๋อ
สองตัวร้อยเหรอ
อันนี้น่าจะถึง ช่วงสิบโมง
ใช่เหรอ
โซน
ถามเขาสิ
ทำได้ค่ะ
อืม
ของเยอะนะข้างในอ่ะ
หรือว่ารอห้างเปิด พอห้างเปิดปุ๊บก็เก็บแบบ หรือเปล่า สี่ชั่วโมงอืม ห้าสี่ สี่เปิดมานี่ อ๋อ
เจอเธอ
เจอป่าแล้ว
เราต้องไปถามเขา
อืม
โปโล
ลายสวยนะเนี่ยตัวเลย
อุ้ยเชิ้ตเหมือนที่เราซื้อเลย
อืม อ๋อใช่ผม
ใส่สบายสวย
อืม
เราเคยซื้อแล้ว
โอ้ ไม่ได้เปิดตั้งนาน ตัวใหญ่ เปลี่ยนไปหมด
เนาะ
อืม
เขาเพิ่งจัดร้านกัน
ใช่ เอาไหม
โซนโซนข้างนอกก็ขายกลางคืนเนาะ
อืม
ร้อยเดียวจ้า
อ๋อ
ค่าสองเดือนเดียว
เออ
ตัวกลมร้อยยี่หักค่าอะไรค่าสิบได้
ถ้าจัดที่ให้ใหม่ก็ดีนะ
โอ้โห หกสิบร้อยยี่สิบ
อืม
คาโก้ก็มี
อืม เก่ง
เอาไหม
ขาสั้น
กางเกง
อืม นี่กางเกง
อืม
อืม
เฮ้ย เยอะอยู่นะ
ผ้ามันสวย ดูแล้วมันใส่สบาย
ช้าง <coughs>
บรรยากาศเช้าก็จะประมาณ เฮ้ยร้านก็มีเหรอ
ข้างหลังห้างไง อืมเชิ้ต
เอาไหนคะ
เชิ้ต
ร้อยเดียวค่ะ
อืม
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวเอง
เอาไหม
เออมันสวย
ดูได้
<coughs>
สนไหม
ตัวเดียวก็ร้อยหนึ่งเหรอคะ? เอาส่ง
สามตัว
สามตัว
อ๋อสามตัวไอ้นี่
ตัวเดียวร้อยห้า
อ๋อ
อ๋อ ร้อยห้าสิบอืม
เอาไหม?
ต้องซื้อสามตัว ส่วนใหญ่ก็จะขายราคาส่ง
อืม อืม
ประมาณค่ะ
เอาไหม?
อืม
นอกจากของมี
เอาไหม? อ๋อ
อ๋อ มันสวย
เอาสักตัวหนึ่งไหม?
ขอสักตัว
อืม <chuckles>
ร้อยห้าสิบ
เออ
ใส่ได้
มึงไม่สนเหรอ
อืม ซื้อไปแล้วไง วันนั้นซื้อตั้ง สาม ตัว เอาเปล่า? ไซซ์อะไร อันนั้นไซซ์อะไรคะ?
ไซส์ M พี่เขาใส่
อ๋อ ลองดู
ผมใส่ M เหรอ
อือฮึ
เออหรือว่าใส่ M จริง
เหมือน
ใส่ได้
เหมือนเขาเพิ่ง เหมือนเขาเพิ่งเปิดร้าน ขายกันกี่โมง?
นี่กำลังกำลังกำลังมา
อ๋อ
ๆอ๋อถึงกี่โมงอ่ะ
ถึงแปดโมงครึ่งเก้าโมง
อ๋อ
คร่าว
ลองเทียบหลังดิ
ๆนี่ก็มี
อ๋อ พอดี
ก็ดีนะ
อันนี้ก็มี
สวย ๆ
อืมนี่ก็มี
ได้อยู่
อืม
สามต้นมะพร้าวก็มีข้างหน้านี่แสนนี่ไซส์
นี่เหรอ?
M นะ
อ๋อ หรือจะเอา สาม ตัว
ของมันยังไม่เข้าก็เลยไม่ขายตลาดมันเงียบๆด้วยแหละตอนสงกรานต์ก็พอได้ขาย
ไม่รู้
หรือจะเอา สาม ตัว
อืม
เลือกลายเอา
สามลายก็ได้ค่ะ ลายนี้ก็สวยลายต้นมะพร้าวนั่นก็สวยอยู่ข้างล่าง
อืม
ถูกสามตัวก็สามร้อยไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ไหมเอาตัวเดียว
ต้องไปซื้อบิ๊กซีร้อยเก้าเก้าโลตัสอะไรเงี้ย
อืม ชอบสีนี้เอาตัวเดียวกัน
เออๆตัวเดียว
ตัวเดียวก่อนเนาะ
ร้อยห้าสิบ
ได้
พี่ขายทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวันค่ะเว้นวันจันทร์
อ๋อ
อ๋อลาย
ไม่เคยเดินเข้ามาข้างในเลย เดินแต่ข้างนอก
ถ้ามาเดินเที่ยวกันหรือว่าไง
ค่ะ ก็มาบ่อยแต่เดินแต่ข้างนอก
เขาเปลี่ยนมาขายตรงนี้เหรอ
ไม่อย่างนี้นี่ขายอยู่นานแล้ว
อ๋อขายอยู่นานแล้ว อ๋อมีเวลาขายถึงแปดโมงครึ่ง
อือฮึขายอยู่นานแล้วแต่ว่า ตลาดมันเงียบคนก็
อืมอืมอืม
มันขายมันติดติดลบขายติดลบขายติดลบก็เลยเลิกขายกันมั่งอะไรมั่งหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สว
ไม่เอาเสื้อแบบนี้ไปใส่
บ้าบอยังไม่ถึงอายุ <chuckles>
<laughs>
แล้วเขามาขายกันประมาณตีห้าเนาะ
อืม
ตีห้าถึงแปดโมงเช้า แต่ถ้าเป็นข้างนอกอะประมาณตีสองถึงเช้าเหมือนกัน
อ๋อ
อืม ของฝั่งนี้ หกสิบบาท อืม
เวลาขายก็น้อยเลย
เหมือน
โอ้
<chuckles> เก่งจัง <chuckles> เห็นลงมาได้
ขาเขาแข็งแรงมาก
เออ แสดงว่าตรงเขาขายกันแค่ สองสาม ชั่วโมงเนาะ
อืม
ตีห้า หกโมงจนถึงแปดโมง
ใช่
ผ้านุ่งผ้าถุง สองผืนร้อยจ้า
เออไม่เคยเดินเข้ามาในนี้เลย
ใช่ แล้วเราก็ไม่เคยเดินเวลานี้ด้วย
เออเขาบอกว่าเขาขายมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ส่วนมากเราเดินข้างบน โบ๊เบ๊ทาวเวอร์ เสื้อเชิ้ตข้างบน
เขาน่าจะอยู่แบบ ยังไงอะหลายที่อะ ขายตรงนี้เวลานี้แล้วก็ไปขายตรงนู้นอีกเวลาหนึ่งอะไร
รู้ดีนะ
รู้ดี กูเคยขายของหรือเปล่า
<chuckles> บางคนเขาก็มีหลายสาขา สาขานี้อยู่ตรงนี้ สาขานู้นอยู่เวลานู้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
แล้วแล้วว่าจะไปเล่นข้าว
ไอ้ห้าสิบบาท
มันไปนี่มันน่าจะอะไร
ตรงนี้ห้าสิบ
อุ้ย
เออ เมื่อกี้ร้อยห้าสิบ
เออถ้าตามสั่งมันที่มันออกมาตั้งเป็นห้อง
ร้อยเดียว
ดูได้นะจ๊ะเออมันน่ะไม่นี่มันยังงงอยู่เลย
เมื่อกี้เราเข้าฝั่งซ้าย ตอนนี้เราออกฝั่งขวา แปดสิบบาท
นี่ไง
อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้แปดสิบ
อืมผ้านิ่ม ผ้าเหมือนเสื้อเออเสริมเอ้ยเนี่ย
นี่เสื้อผ้าเหมือนผู้ใหญ่ใส่นะ
มองตะโกอะไรพวกนี้
ใส่สบาย
ผ้านิ่ม สวย สีน้ำเงินอะสวยสีกรมอะ
ครับ อันไหน
ข้างล่าง
มองตาใครนะ
ส
ฮะ
สวยไง
ไม่มองตาใครนะเสื้อ
มองตะกู
อ๋อ
ไม่รู้กูเรียกถูกหรือเปล่านะ
ถูก หรือก็จะมองตากู
มองตากูแล้วเจออะไร
<laughs> อะไรกัน
เป็นชั้นสามสิบสี่
ก็
มุกมั่วซั่วเดี๋ยวคนดูเบื่อเลย
วันนี้ วันนี้ไมค์ก็จะเสียงเบาๆหน่อย เพราะว่าเช้าเพิ่งตื่น เสียงก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอแบบแสงอาทิตย์ขึ้นก่อน
<laughs> ใช่
จะแหกปากให้ฟัง
เออ พูดถึงว่าถ้าเดินโซนถนนข้างนอกเสร็จ เขาจะเก็บ ตีห้า ตีห้าหกโมงใช่ป่ะก็เข้ามาต่อข้างในได้เลย
อืมอืมอืม ใช่เขามาตองข้างใน
เวลาต่อเนื่องกัน
อย่างที่มึงบอกอะเขาอาจจะมีหลายสาขา
ดีอยู่ อะไรเอ่ย โปโล
อืม
เกง
กับบางคนเขาอาจจะเป็นแบบผู้ขายอย่างเดียวเลย เจ้าของเขาอาจจะแบบไม่ได้มา
ลายดอก
อืม
หกเนาะ ไอเดียวกันเนาะ หนูมอง
อืมเส้น
ผู้ใหญ่นิดนึง
อืมอ๋อผ้ามันออกจะหนา
ตัวละร้อยนะ ส่งนะ อ๋อ ส่งสามตัว
สามตัวสี่ร้อยยี่สิบ
เสื้อยืดเสื้อพะโล อันนี้ถังแก๊ส
ไม่ต้องพูด
<laughs>
ด้วย
เชิ้ตร้านนี้เยอะมาก
มึงเข้าไปอยู่ในนี้ปะ
ไหน
เนี่ยในถังแก๊สเนี่ย
บ้าบอ
เดี๋ยวกูจะจุดไฟ
เอาถังดับเพลิงได้ไหม
เออเขามีถังดับเพลิง
เซเว่น ตอนเดินเข้ามาเรานึกว่าเขาแบบกำลังเก็บร้านใช่ไหมที่ไหนได้เขาเพิ่งจะเปิด
มันจะเปิด
จะให้เขาเก็บซะแล้ว ได้เชิ้ตไปหนึ่งตัว <laughs>
ไม่ไปดิ
เอายีนไหม
เดินไปดิ
ยีนผู้หญิง
ไม่ได้เสื้อเชิ้ตมาตัว
เขาที่เขาอะ
อย่างว่าแหละ ถ้าเกิดมาละแวกเนี่ยต้องพาเพื่อนมาด้วย
ใช่หารกัน
มาเป็นกลุ่มต้องหา
ถ้ามาคนซื้อคนเดียวเราก็อย่างนี้แหละตัวเดียว
อืม
ไม่ได้ราคาส่ง
ถ้าได้ราคาส่งมันจะดีมากเลย
เอออ่า
ถูกกว่าเยอะเลย
ไปตรงนู้นมีอีกนิดนึง แต่ข้างในนี้เสื้อเชิ้ตเยอะเนาะ
อืม คนก็ชอบใส่เสื้อเชิ้ตกันอะ
เออสบาย กางเกง
ผ้าหมี
ผ้าเปเป้
ซ่า
ขาเดฟขากระบอก ไอ้บอยสลิม
บอย
อันนี้หน้าห้าง หน้าโรงแรมปรินซ์พาเลสนะก็เป็นโบเบ้ทาวเวอร์ข้างหน้า
อืม เสื้อลายสวย
เสื้อผ้าผู้หญิงก็มีนะจ๊ะ
อืมสวยๆนี่
น่ารักน่ารัก
มีชุดข้างในแล้วก็มีเสื้อคลุมเออสวย
เชิ้ตแขนยาว ยีน
เออก็สวยเสื้อแขนยาวไม่ค่อยมี
ก็ซื้อไปเมื่อกี้ไงใส่ออกงานได้
ได้
ใช่
นี่อันนี้
น้องหม
หมียืน
ี น่ารัก
ชอบชอบ
ผ้าบาง
เอ็กซ์แอล เนี่ยน่าจะของผู้หญิง นี่อันนี้สวย
<laughs> มีรถทัวร์ด้วย
ถ่ายทำไมวะ
<laughs>
เป็นนักท่องเที่ยวเขาอะโบกมือบ๊ายบาย ไม่ใช่ทักทายนะบอกไม่ถ่าย
อ่ะ เราเดินไป ทางนู้น ตลาดเช้าเริ่มมาแล้ว บรรยากาศโบ๊เบ๊ล่าสุด เวลานี้เราก็ไม่เคยมาเดินด้วยเนาะ ใครไม่อยากตากแดดไม่อยากร้อนมาช่วงเช้าๆก็ได้เนาะ ข้างนอกเดินได้ตั้งแต่ตีสองตีสามข้างในนี้ก็ตีห้าหกโมงเนี่ยมาเลย ของเยอะมากที่เราเข้าไปเมื่อกี้
เทียบ
ตลาดเช้าก็มาแล้ว
เต็มไปหมด
ประมาณนี้เนาะโบเบ้ตลาดเช้า
ประมาณนี้
ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย นี่สนใจมาเดินเล่นกันได้ ลากันแถวนี้เลยขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บายบายจ้า
ไปไหนกันต่อดี
ไปเรื่อยๆ เออเออรถมา ตามเดินตาม
<chuckles> บรรยากาศดี เช้า ๆ สดชื่น